ใหม่เปล่าใหม่เปล่า
เอาใหม่ก็ไม่ต้องปั๊มยาสิครับ
ใส่เกราะมาขนาดนั้น
ใส่ก่ออะไรหมัดผมนำตั้งเยอะ
สภาพหมัดนำ
นั่นครับเอาอะไรครับ
เอ้ย ผมเงากลางถนนเลยเหรอไอ้เหี้ยกลัวรถมาเหรอ
เอาเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยลูกผู้ชายต่อยกันนะฮะลูกผู้ชายต่อยกัน
จังหวะนี้ครับ
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
<coughs> อยากได้รถกูนั่นน่าอยากได้รถกูนั่นน่า อยากได้รถกูนั่นน่ากูดูทรงแน่ อยากได้รถกูนั่นน่า น่าเข็นออกมาก่อนขี่มากูก็กลัว ขี่มากูก็กลัว อยากได้รถกูนั่นน่ากูดูทรงแน่ ฮึบ ฮึบ ไอเคมไปไหนมันวะเฮียทำไมมันจอดรถทิ้งไว้นี่วะ
ใหม่เปล่าใหม่เปล่า
เอาใหม่ก็ไม่ต้องปั๊มยาสิครับจะปั๊มทำไม
เอา ต่อยเป็นร้อยหมัดขนาดนั้นไม่ใส่เกราะมาขนาดนั้น
ใส่ก่ออะไรหมัดผมนำตั้งเยอะ
สภาพหมัดนำ มาดิมา รู้อยู่รู้อยู่รู้มืออยู่เออ
ใช่ครับรู้มืออยู่ครับ
มาดิมาดิมาดิไม่ลุมหรอก
กูต้องลดตัวไปต่อยไหมครับเนี่ย
จังหวะนี้ครับลูกผู้ชายสักคนไหมสักคนจะลงไปนี่ไหมครับสักคนหนึ่ง ลูกผู้ชายต่อยแบบลูกผู้ชาย ลงมาแล้วคนหนึ่งเอ้ยแล้วคนนี้จะเอาไงครับ เฮ้ยไอ้เชี่ยมึงก็จอดรถ จอดเซนโตโน่ไหน พี่อยากจะบอกว่าเซนโตโน่ไหนวะ
สตอรี่แจ้งความไม่ได้เลยครับ
อย่าแก้ก่อ
สตอรี่แกงขโมย
สภาพมึงนะ
ไอ้ใครจะต่อย
นั่นครับเอาอะไรครับ
เอ้ยผมเงากลางถนนเลยเหรอไอ้เหี้ยกลัวรถมาเหรอ
เอาเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยลูกผู้ชายต่อยกันนะฮะลูกผู้ชายต่อยกัน
ไอ้จังหวะนี้ครับ ใครแย่ก็แค่ย่อครับแย่แค่ย่อ
ไม่มีสตอไอตัวขโมยรถแจ้งความไม่ได้ใช่ไหมคุณตำรวจ นั่นแหละ
แย่ไม่ได้
เอาแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงฮะโอ้ยโอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยว่าแล้ว
อีเชี่ยเอ้ย
จอดรถกลางถนน จังหวะนี้กูจะตายไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย
ไปเร็ว
จังหวะนี้ครับใครจะชนะใครจะ
โอ้ อะไรเนี่ย
ถอน
อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เอ้ย
สองรอบแล้วจะแพ้แล้วปั๊มยาสองรอบแล้วขี้เกียจต่อยแล้วไม่ต้องมาชวนกูต่อยนะครับไอ้ชั้นต่ำเฮีย
ไม่ได้สวน เอ้ย <laughs> มีการบัฟกันเกิดขึ้นครับจังหวะนี้ ไปตามไปซ้ำครับจังหวะนี้
ปั๊มยาด้วยเมื่อ
ยังไงครับต่อยสวน
กี้ปั๊มยาไปแล้ว
เออเอาดิ เออเหี้ยก่อแตกแรกกันเลยอ่ะดูดิ เอาแล้วครับยังไงครับใครชนะ สไลด์ก่อนสไลด์หลบก่อนสไลด์หลบก่อนหลบแป๊บหลบหลบเออหันมา เออสวนโอ้ปั๊มยาอีกแล้วครับจังหวะนี้ แย่แค่ย่อ ว่าพรุ่งนี้กูโดนวินัยแน่เลยปล่อยเขาต่อยกัน
จะไหวกับพี่เหรอวะกับผมยังไม่ไหวเลย
อย่างงี้ยังมันกันอีกใช่ไหม
ต่อยไม่ตอนนี้อนุญาตให้ต่อยได้แต่ว่าห้ามใช้อาวุธ
นายไม่ขายขำดีว่ะ
จะขโมยรถแล้วหน้าจะขโมยรถแล้วหน้า
เคไหม ห้ามใช้อาวุธพอต่อยไปได้
ลองแล้วนะ
เชื่อเมื่อไหร่พวกมึงจะตายกันเนี่ยกูเห็นมึงต่อยกันเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ผมไปต่อยกับไอ้
มันไม่ตายหรอกครับมันจะแพ้มันก็ปั๊มยาใส่ผมไง
พวกไอ้ นั่นเนี่ย
โอ้แพ้แค่ย่อครับ
มันจะไปมีแพ้มีชนะได้ไงล่ะครับ
เอ้ยต่อยอย่าปั๊มยากันดิไม่คุ้มหรอก ไปหยิบป๊อปคอร์นมาไปหยิบป๊อปคอร์นมาแล้วเนี่ย <laughs> ลงย่ออีกแล้วจังหวะนี้
มาดิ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 เดี๋ยวกูเล่นให้ก็ได้อยากเดี๋ยวกูเล่นให้ก็ได้อยากเล่นกูเล่นให้ก็ได้ไอ้สัส โอ้
บ้ากูขอไปด้วยเดี๋ยวเพื่อน ไปไกลตีนไป โอ้ย
ก็กลัว เป๋แล้ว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 
โอ้ยคุณเมื่อไหร่คุณจะเสร็จเนี่ยผมไปแล้วนะไปไล่เคสแล้ว
ก็เกลือ
โอ้โหมันต่อยมาแล้ว
เอายาหมดแล้วเหรอ ยาหมดแล้วดิสภาพเนี้ย เอาให้จบดิ กูยังเหลืออีกตั้ง2-3 กล่องยา
เอาไปแต่ฟ้าอ่ะ มาทำไมไม่มาบ้านนานน้องไปกันมาเลยวะ
เอาให้จบเลย
ตำรวจหันหลังตำรวจหันหลังไป
เอาให้จบเลย
เดี๋ยวไม่รู้เบรู้ชนะนะเว้ยขึ้นบนรถไปต่อยเลย
มันจะจบไหมเนี่ยเมื่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม่จบไป
ต่อยกันต่อเหรอ
ต่อให้จบหรือไม่จบไม่จบก็พอแล้วจบก็ไปหาเล่นดีกว่างั้นน่ะ ใจเย็นใจเย็นจะแทงตำรวจ
ระวังตำรวจ
เฮ้อเฮ้อตายตาย เฮ้อ
ในแก๊งมีแต่แททู
ดูโง่ดีอ่ะ
เอาง่ายๆนะครับจริงๆกูไม่น่าลดตัวลงไปต่อยกับมึงตั้งแต่แรกเลยไอ้เหี้ย เพราะมึงมัน
จะเอาอะไรไปไหว
มือชั้นต่ำจัดมึงฟังนะตอนพวกกูมี3คนมึงบัฟอะไรอ่ะไอ้พวกชอบไอ้เหี้ยมึงร้องเหี้ยอะไรอ่ะ
มันยังโง่เอาไม้อะไรมาตีผมอยู่เลยเดี๋ยวกับผมมา
เอาง่ายๆนะครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องชวนกูมาแก้มงแก้มือนะครับถ้ามึงอยากแก้มือมึงก็คานมากราบตีนกูแล้วก็มาขอแก้นะครับไอ้ควาย ไอ้เหี้ยมีการบอกว่ารู้มือกันอยู่มาดิอยากแก้ไอ้สัตว์ต่อยจะแพ้กูปั๊มยาเฉยเหี้ย
ไปแถวจ้า
ไม่คิดว่าคนเขาโง่เหรอครับคิดว่าคนเขาไม่เห็นเหรอครับแหมรีบปั๊มแล้วรีบสไลด์เลยนะ ไอ้ปากเหม็นเหี้ย ไอ้สัตว์แม่งต่อยจะแพ้กูแม่งปั๊มยาเฉยกูรั่วเลย
มันต่อยไปแพ้ผมมาสิมันเสียรถ <laughs> เอาไม้พูมาหวด
มันลากไม่ได้พี่ลากไม่ได้หมอตำรวจไม่ครบพี่ ลากไม่ได้พี่ลากไม่ได้ กูงงกับมันไอ้เหี้ย มีการเดินมาบอกกูแบบฟอร์มคุยกับกูอย่างดีอ่ะเขาว่าแก้ไหมแก้ไหมรู้มือกันอยู่เล่นเล่นแบบไม่ปั๊มยานะ
รู้มือ
ไอ้สัตว์อยู่ดีแบบต่อยจะแพ้กูปั๊มยาเฉยกูงงเลย
มันยังโง่อยู่เลยเสียรถน่ะมันไปเอารถอ่ะตรงที่เราโบกตรงนู้นอ่ะ ตรงร้านเขียวอ่ะแยกร้านเขียวอ่ะ
เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยมในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้